สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ เฮาจะมาเบิงลาวพัฒนา สูตรได้เขาแน่ เราก็จะลงต่อเลยเนาะค่ะ กับเด่นลาวพัฒนาสูตรเด่นเดินดีเดินยาวๆนะคะ ค่ะ ไปเบิงคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ แนวทาง ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ มีเข้ามีหลุด มือคือ โอ้ยว่าตั้งแต่อัน เหตุงานแน่สะเออโหลดพี่น้อง ทนายบ่ค่ะ ของเซียนอยู่ไหนเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นมักจะแชทเข้ามาว่าอยู่ว่าแอดบ่ค่อย อ่า ให้เกียรติเซียนสารคามประมาณนี้เนาะ บ่ค่อยจะโฟกัสบ่ค่อยจะให้ค่าบ่ค่อยจะพูดถึงบ่ค่อยจะให้ความสำคัญในอย่างนี้ล่ะ โอ้ยแอดเป็นผู้เฮ็ดพี่น้องเนาะค่ะสูตรเดี๋ยวนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เมื่อคืนของแอดวางที่ สี่ห้าหกนะคะ อ่ะสามสี่ห้าโอ้ย เทิงตากับเลี้ยวหาแนวอื่นเนาะเลี้ยวหาไม้บรรทัด นี่ค่ะ แอดวางสามสี่ห้า เอฟ ซี เก้าศูนย์สองของเพิ่นรุดนะคะ แอดวางเด่นสี่กับห้าเนาะค่ะสี่กับห้า สี่กับห้า จับคู่อ่ะเลขฝันไปออกห้าน้อยจ่อยนะคะเลขฝันไปออกห้าน้อยจ่อย เราก็จับคู่สี่สามสี่หกห้าสามห้าหกสามตัว แปดห้าสี่เสียดายเนาะแปดกับหกอยู่ผิดหม่อง อยู่ผิดหม่องน่าจะเป็นแปดเนาะพี่น้องเนาะ แอดแอดเสียดายตรงที่ว่า แปดนี่มันแอดเกี่ยวกับแอดไปเก็บเห็ดเนาะแอดก็เลยดึงตัวนี้เข้ามาใส่เพราะว่ามันบ่เป็นเจ็ดจริงๆแล้วว่าสิดึงเจ็ดเข้ามาใส่แต่อยู่ในสูตรมันบ่มีเจ็ดพี่น้อง แปดมันมี แอดก็เลยจับแปดเข้ามานะคะ มันบ่มีเจ็ด ก็เลยได้แปดห้าสี่เนาะ เอาจะเลยออกมาทางนี้เฮาจับเขาอยู่สี่งวดติดแล้วเด้อค่ะมองนี่ มองสามข้องนี่ เอเอ่อแอด เอฟ ซี แล้วก็เลขติดบนล่างเนาะมื้อนี้เข่าตัวเน้นเลยนะคะที่ห้าสี่ เนาะค่ะห้าสี่ไปเบิ่งของน้องต้า ของน้องต้า ว่างสามจริงๆเราสามเด่นมากเลยเด้พี่น้องเมื่อวาน น้องต้าวางสามกับแปด จับไปสุดท้ายไปใส่หกแปดสามเนาะค่ะ หกแปดสาม น้องต้าก็เลยได้หกแปดไปเนาะค่ะพี่น้อง หกแปดสามก็เลยเข่าที่หกแปดเนาะ อ่าผลออกก็คือแปดหก ห้าสี่ ของน้องต้าเข้า หกแปดแปดหกไปค่ะ ไปเบิ้งของเซียนสารคามเนาะค่ะ เพิ่นได้ตัวใด เข่าบอ เสียดายเนาะพี่น้องได้หกอยู่แต่บ่มีหกแปดเนาะค่ะ เข้าที่เลขหกไปค่ะ เข้าที่เลขหกไป อาจมีหกเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวหางเดียว ไม่มีหกแปดนะคะ ได้เด่นไปเด่นชนกันจับคู่ใดอยู่พี่น้องแปดหก ของแอดขันซีกับหา เนาะค่ะ อ่ะสู่กันต่อค่ะพี่น้องนะคะ สู่กันต่อ แนวทางก็จะประมาณนี้นะคะ มีเข้ามีหลุดพร้อมพี่น้องซี่งวดติดอ่ารอบวันจันทร์นี่อาจจะหลุดเมดสแนนเลยก็ได้นะคะ เอาไปเบิ่งเด่นสูตรนี่นะคะ สูตรปรับ มาหอดนี่มันหลุดแอดก็เลยปรับคงที่ใส่เลขสามมันเป็นหาแต่ใส่เครื่องไม้ผิดไว้อยู่แต่ต่อมามาเดินหกอยู่ค่ะถ้าทำแบบนี้ นี่สมมติเราเห็นจังสี่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าติดต่อกันมาห้าวันมือที่หกหลุดมือที่เจ็ดเข่า มือที่แปดสิเข่าบ่นี่พี่น้องได้ศูนย์กับสามค่ะ แคปเอาค่ะ แล้วก็งวด อาสูตรนี่งวดว่าสั่นเนาะค่ะ สูตรนี้ เอามาหอดแปดนี่หลุดแอดเลยใส่คงที่เข้าไปให้เป็นเจ็ด ผิดใส่เครื่องหมายผิดอยู่ค่ะ ต่อมามาเดินเข่าตัวนี้สี่หกเข้าเลขหกมือขึ้นมือขึ้นนี่นะคะเข้าที่เลขห้า ห้า บวกสองได้เจ็ดเข้าที่เลขห้าไปต่อเลยค่ะพี่น้องนะคะไปต่อ สองคูณนี่สองสูตรนี่สิจับกันออกได้บ่นะคะ เอามากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปที่สูตรนี้นะคะ สูตรมูนี่หมู่ว่านนี่มันชนกันอยู่ที่ อุ้ย นะคะ ชนกันอยู่ที่เลขห้าเนาะค่ะ ชนกันที่เลขห้า สี่สูตรเมื่อวานเนาะค่ะ รวมทั้งสูตรเด่นเดินยาวๆด้วยนะคะ รวมทั้งสูตรเด่นเดินยาวๆสูตรนี้ค่ะพี่น้องอู้ดังแห้งแอดตกใจ <coughs> ความรู้สึกอาจจะเป็นบ่ไหวบันไดเนาะ อันตอนดังกับว่าสั้นแห้งตกใจแห้งสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรนี้เดินมาพี่น้อง เป็นสูตรเด่นตัวเดียวเดินมาแบบนี้แอดมาปรับสูตรเนาะค่ะ แอดมาปรับสูตรใส่ค่าคงที่หนึ่งเข้าไป ก็เลยได้ เจ็ดแปดสองสามแต่แอดใส่เครื่องหมายผิดอยู่ก็เดินมาเดินมาเดินมาจังสี่ได้พี่น้องสูตรนี้ เอฟ ซี ติดใจมากถามหาเยอะมากแล้วก็ยอดดูเยอะมากสูตรนี้นะคะ ที่นี่บัดนี้มันเต็มหนา แอดก็เลย เปลี่ยนใบนะคะ เปลี่ยนใบมาใส่สูตรนี่มาใส่ใบนี่ งวดวันที่หกได้ห้ากับหกบัดนี้ บัดนี้คันถามว่าห้ากับหกสูตรหมู่มันชนกันดีๆหมู่นี่ ชนกันไปแอดชนที่เลขหกสองสูตร มันคือบ่อือคือคือยังมือนั่นแน่เนาะค่ะเมื่อวานนี่มันชนหาตั้งว่าสามสูตร สูตรที่สี่อยู่ไสเดี๋ยวแอดนำหาสูตรที่สี่ก่อน ที่ชนหาคือมันชนสามสูตรซ้ำนี่พี่น้องเมื่อวาน บ้าชนสี่สูตรอยู่ด้วยเนาะคือมันแอดว่าท่านได้เฮ็ดขึ้น อ๋อ ชนกับสูตรนี้ค่ะ สูตรที่สี่ ที่เฮานับ ว่าหาชนสี่สูตร เป็นสูตร เด่นล่าง เนาะค่ะ เป็นสูตรเด่นล่าง แต่ว่า อ่าแอดบอกว่าไม่ต้องไปยึดที่บนที่ล่าง เพราะว่าลาวมันไปง่าย ไปจริงๆค่ะลาวหลุดจากล่างหมดเลยไม่มี ไม่มีห้าไม่มีสี่ไม่มีหนึ่งที่ล่างออกแปดหกเนาะค่ะ ที่นี่มันชนกันอยู่อย่างชนหกกับศูนย์ เนาะค่ะ ที่ชนกันอยู่นี่คือชนหกกับศูนย์ โอ้ยมันก็บ่ชนกันอือคือทุกมือแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นะคะ เอาแคปเอาไว้ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้แอดกับฟันอยู่เลขหาอยู่มันชนกันหลายสูตรเนาะ ค่ะ แต่สูตรนี้คือสูตรเดินหนาหนึ่งกับอีก เครื่องหนึ่งแล้วโฟกัสที่สูตรนี้นะคะพี่น้อง แล้วสูตรนี้ก็มาชนเมื่อวานก็มาชน มื้อนั้นก็ชนหก มื้อนั้นก็ชนเจ็ดเด้พี่น้องเนาะค่ะ ชนกันมาตลอดเลยเด้ ชนแล้วมาจริงๆด้วยเห็นปะค่ะ ชนชนห้าเมื่อวาน ชนหกถัดขึ้นไป ชนเจ็ดถัดขึ้นไปเห็นปะค่ะ มาตลอดเลยมื้อนี้ชนหกเนาะค่ะ เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ